มาสู้เสี่ยว
ก็มาสู้ด้วยกันบ่จัก
เออการมาจากมาสู่
โอ้ย เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาฮอดกันอื้อ
เฮ็ดจักเฮ็ดอิหยังจังเมื่อย
จักไปนั่งอยู่ซื่อก็เมื่อยบ่ได้
เท่าอะไรเฮ้ยก็เมื่อ
โยของมันยังแห้งอยู่ตั้งแต่มื้อนะ
หิวข้าวเลยป้าป้าป้าไปเฮ็ดหยังกินนะป้า
บ่ได้คือเขาเจ้า
นี่ๆมึงเบิ่งดูน่ะ
นี่เขาเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดอยู่
เขาเจ้าเฮ็ดเป็ด
อยู่
เฮ็ดหยัง
เป็ด
เฮ็ดเป็ดบ่
เขาลักเป็ดเธอสองตัว
เขาหลังเป็นอีก
ข้าวต้มเป็ดบ่
เออ เฮ็ดเป็ดสองตัวแต่
นางบ่ฮู้เมื่อ
อีแม่ว่า
บ่ฮู้เมื่อ
เช็ดหยัง
ย่านอันย่านเขาอันหิวข้าวแล้วว่ะ
สิล้าง
เออ
สิล้างตีนล้างมือบ่
อ๋อ
สิล้างลูกล้าง
หลายแต่ว่าเหอะ
ตอนลัดเฮา
เต้า
ขี้ฝุ่นหลาย
มาแต่อั่นไปอันทำกิจกรรมยันเมื่อย
อันแล้วว่าอันย่านลูกสาวหิวข้าวก็เลยไปลักเป็ดมันมาขาถ่าแล้วว่ะ
เราจมอยู่ว่าโอ้ยเราว่าลูกกูหิวข้าวเราบ่จักเรายังวะโย่แล้วนี่ก็เลยว่าหิวข้าว
ดีดีเลยแม่ใหญ่นะกะ เออ
อ๋อสูบ่บ่หิวแนวใดพู้
มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นแหละมันไงวะ
นางซีจะมือสั่นด้อยๆอยู่นางหิวแฮงมันว่ะ
หิวข้าว
ข้างนี้หั้กบ่สั่นเฮ้ยข้างขวานี่สั่นสั่น
จะ
สั้นเฮานะสั้นข้างนี้ย้อนว่า
แม่น
ตักไอติมมือกระโพงและออกมาแล้วก็เจ๊แลก็เอามือจับคือสั่นอยู่บ่สั่นแล้วเด้ตักไอติม
บ่เพราะว่า ส่วนหลายก็ใช้แต่มือนี่ตำแตงหั้นเดะ
พอมันเลยสั่นอ๋อ
<laughs>
เจ้าได้สะเอายกขึ้นมาดู
ตำแตวก็ใส่มือถนัดตำแต่ว่า
ยกขึ้นมึงดู
เนาะ
สั่นอยู่บ่
ฉันน่ะสั่นเบิดสองเพราะว่าฉันใส่เบิดสอง
คันตำข้างนี้ผัดบ่คัก นางน่ะคือสิ
นางเลยใส่สองมือ
สากมันใหญ่บ่
โอ้ยมันใหญ่มันยาวเด้อเฮ้ยฉันบ่สองมือมันก็ต่ำบ่ได้ได้
อืม เฉพาะเวลานั่งนั่นน่ะ <laughs> จำพื้น
จับนั่นนี่เด้อเฮ้ยไม่จับ
จักเว้าหยังเว้ารายละเอียดมาแต่ไสอิหยังจังใด
มาแต่ไส
จำแต่
พี่น้องมาซุ่มรุมกันนี่คือมาแต่โรงเรียนจ้ะค่ะ
มาแต่ตำแตง
หรือมาแต่ตำแต่งคณะเขา
อิหยังเพิ่นแฮ่งก็เพิ่มขึ้น
มาแต่งานโรงเรียนบ้านนาดู
ดู
บ่แม่นบ้านฉันดอกค่ะ
นะ
ไปเฮ็ดกันเลย
บ่แม่นบ้านเธอบ่
อืม
เมืองอีพ่อล่าพุ่นเมืองนางอีก
บ่ เมืองอีพอลล่าแต่ว่ามันสิมาขึ้นกับเมืองเธอแล้ว
เมืองพอลล่า
ก็แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้น
เออแต่เขาสิมอบผู้ไว้ๆนี่
ถ้าเธอสร้างโรงเรียนหลังใหม่แล้วจั่งสิได้ขึ้น
เออก็เธอสร้างก็เธอสร้างโรงเรียนบ่แล้วเธอก็บ่ได้ขึ้น
ต่อไปอำมาลาสิได้เป็นเจ้าเมืองสองคอน
เออ
สงสัย
อา
เฮ้ย
แม่
สักที่หนึ่งพวกเธอไปเป็นลาขา
เลียขา
เออเรียขาฉันนะคะ
ว้าว
แม่เมืองบ่
เป็นแม่
เป็นแม่เมืองเหรอวะ
เป็นแม่เสาหลักเมืองบ่
เออแม่เมือง
บ่หรือว่านางสิไปอยู่ในหลักบ้าน นางสิไปสิงสถิตอยู่สิงสถิตอยู่ในหลักบ้านเพราะว่า
ย่าน
แม่เมือง
อิหยังเพิ่นแฮ่งก็หลายหมายความว่าแนวใด
เมือง เมืองทิพย์หรือเมืองหยังนี่
แม่เมืองทิพย์
เมืองมีด
โอ๊ยฉันสิไป
นั่งอยู่เมืองมีดค่ะ
วางไว้ไสคะคือสิหลายขึ้นกว่าเก่าแท้
อีหยัง
อีหยังอีกแหละ
อะไรตั้ง
สิบเก้าพุตะกี้ยัง
โอ้ย
โอ้สิบเก้าหนึ่งนิดเดียว
สิบกว่า
สิบเก้าก็วางไว้รถจนนั้นมันก็นั่นเออ
แป๊บเดียวมันก็คือปุ๊บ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 
แป๊บเดียวเลยสิบเก้าเนี่ยของอัปลาสองชั่วโมงยังไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
สองชั่วโมงอลีเธอตั้งแต่พุ่นแหละ
ปลุกลงหันซะนั่นนะ
กูชวนมึงไป
ตั้งแต่รับใบ
สิบ
เปลี่ยน
นั่นแล้ว
นาทีเอ้าอยู่นี่เอ้าอยู่หันผัดมีแฮงโอ๊ยแฮง
กูชวนมึงไปเปลี่ยนมึงก็บ่ไปแนวนั้นแหละ
มันเป็น โฟร์ เค ต้องไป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 ตั้งค่าเปลี่ยนเป็นธรรมดาอัปโหลดธรรมดาเพราะ
ไปเปลี่ยนกูเรียนเพศนะ
เปลี่ยนให้เรากันนะ
ก็มันก็เป็นธรรมดาเด้ก็ธรรมดาคือกัน
สัญญาณทับหลาย คัน โฟร์เคเนี่ยมันบ่ยากสัญญาณมันบ่หลาย โฟร์ เค ต้องสัญญาณเต็มเยอะ
นั่นแหละชวนไปไปไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็บ่ไป
เด้ก็ยังเก้าอยู่
บ่กล้าได้สองชั่วโมงเลย
อือฮึ
<laughs>
การโหลดคลิปแต่ละเทื่อน่ะเนาะยากยาก
เออเมื่อยอีหลีเด้อเฮ้ย
ยากกว่าถ่ายคลิปอีกทรมานจิตใจต้องการ
บ้านเรา
เติมเงินไปในช่องเตือน
โหลด
บ่อันนี้ก็แต่ค่านางอันได้โทรศัพท์ใหม่มานี่แหละ
แล้ว
มันยากมัน
อันโทรศัพท์เครื่องไหนไว้ไว้เลย
มันเป็น โฟร์ เค อะก็งั้นเป็นอัปโหลดธรรมดา
ป้าไปฉันแน่ฉันเฮ็ดบ่เป็น
ปรับให้มันแน่
ชาติ
เธอก็ให้เบามีอะตีปากให้
พอกูซื้อมือกูก็ใส่ร้อยแปดพันแปดสิบไปได้
ฉันยังเฮ็ดหยังบ่เป็นคือกัน
คัน โฟร์เคแล้วมันมาเท่านี้บ่ได้เลย โหลดบ่ได้เลยคันอยู่บ้านน่ะใครแน่ได้อยู่
วิดีโอ ตั้งค่าวิดีโอ
คันคันเราตั้งอันนี้คันสัญญาณเตือนมาไว้แมันบ่
เออ
ก็ได้คันสัญญาณเต็มๆมันโหลดได้
อัตโนมัติ
โฟร์เค
ตัวเลือกการบันทึกขั้นสูง
เป็นสัญญาณคมชัดระดับสี่ เค
ชาร์จแบบ
ความ
คม
ชาร์จ
แบบ
ชัด
เลย
เสถียร
ภาพกับคมสัตว์
ค่ะเอออินเทอร์เน็ตก็แพงเวลา
แม่น
เอฟ ซี เบิ่งกับเบิ่งในจอโทรทัศน์ก็งาม มันปรับ
แม่นบ่
มันปรับสูงได้มันก็งาม
สูงได้เด้ คันเขาลงแค่ร้อยพันแปดสิบยังกับเขาก็ปรับบ่ได้เขาปรับได้ก็ซ้ำนะความคมชัดเท่านั้นคือเขาเบิ่งโทรทัศน์นั่นแหละโทรทัศน์ความชัด
ความ
สี่ เค กับ สี่ เค
จุดตัดกาวแท็ก ความเสถียรของวิดีโอ
ฉันยังเฮ็ดตั้งบ่ได้เป็นหยังก็บ่ได้เป็นจักอย่างนะคะซื้อ
อยากลองเอา Wi-Fi Wi-Fi ฮอดอยู่บ่เดี๋ยว
โทนสีโซฟีบันทึก
มาก็ซื้อมาซื่อ
Wi-Fi ฮอดอยู่บ่
ตัวอย่าง
ๆบางเทื่อก็ลืมฮอดอัน
ไฟฟ้า เขาเจ้าสิดึงลงในโรงงานน่ะสองหมื่นปลาย อืมแค่นั้นนะ
รูปแบบพิเศษ
ดึงสัญญาณมันลงมาเลยมันฮอดไซ
ฉบับ
กันลากเก้าอันนี้ลงมาหันนะ
เดียวนี่เลย เออ
ฮอดโรงงานน่ะสองหมื่นปลายออกมาพี่โว้สิบ่หลักแสนพุ่นบ่
แก้ไขปิดเปรี้ยวใน
บ่
ภาพ
อันนั้นใช่เวลาเก่ามันอยู่ในไส
อะแล้วกลายไปไกลมา สองสาม ปีบ่เห็นหลักเก้า
มันระบบรองรับสัญญาณ
ใกล้ๆนั่นนะ
อยู่ใน
บ่แม่นราคา
Wi-Fi ยังบ่แห้ง
รถข้างโรงงาน
บ่แม่นรา
บ้านเฮายังบ่
หลัก
คาบ่นะ
มี
เก้า
อินเทอร์เน็ตเขาใช้ระบบเครือข่ายเขาใช้ระบบไอ้เสา
อ้าอยู่ละเก้าอยู่เนี่ยมันคือสิเสียสัตว์
อิหยังเสีย
ไอ้อากาศเขาไม่ได้
เสียสองหมื่น
รูปแบบ
ใช้ระบบไอ้
สามหมื่น
ตัวเลือกขั้น
ดาวเทียม
เข้าใจบ่เขาสิดึงสายจาก
สูง ใส่มุมกว้างตัวเลือก
เสาลงมาให้อยู่ใน
เข้าใจอยู่
บันทึกโซฟี
โรงงาน
ฉันถามมันน่ะนะบอกว่าอันบ่เห็นได้เสียค่าติดตั้งน่ะบ่ได้เสียจักกี่
ตัวอย่างโทนสีโซฟี ตัวเลือกการบันทึกขั้นสูง
เขาเว้าเขาเว้ากันแล้ว
มันแล้วแต่บ่อนสัญญาณเข้าถึง บ้านเฮาสัญญาณเข้าบ่ถึง
ซูมเข้า
มันมีสายอันอันเคเบิล
ไมโครโฟน
เคเบิลเออ
มันก็ลงดึงลงโลด
วิดีโอประสิทธิภาพ
อืม
ก็นั่นแหละเพราะว่ามันมีสายไฟปุ๊บมันต้องนิ่งสายเคเบิลไว้อยู่แล้ว
สูง มันก็บ่ได้เปิดได้วิดีโอ ประสิทธิภาพสูงก็คือบ่ได้เปิด
ก็เขาบ่ได้นิ่งอันนี้นะ เขาสิ
นิ่ง
สัญญาณเฮ้ย
ใส่ให้
เบิด
บางบ่อนกับสัญญาณบ่ฮอด
เลย เออ
เขาบ่ให้ได้ลงสัญญาณให้มันบ่ฮอด
ในบ้านฉันน่ะก็ฟรี
บ่ฮอด
อ้าวฟรีคือบ่ลงเจ้า
อยู่บ้านก็ยังบ่ฮอดคือกัน
ก็ในบ้านฉันเขาก็ลง
สายสัญญาณโทรศัพท์น่ะ
เออ
คำสั่งเสียง
กับบ้านเธอฮอดเธอก็ลงหมดแล้ว
อืม ลงก็ฮอดแล้วแหละเจ้า
ฉันลงก็ลงได้อยู่แต่ฉันบ่มีเงินจ่ายเป็นรายเดือน
เกี่ยวกับกล้อง
โอ้โฮ
โอ้มันกระถือกว่านี้อีก
เออถูกแต่ว่าเราก็บ่ค่อยได้ใช้เราเราออกมาอยู่ข้างนอกเลยเธอมันได้ใช้แต่อยู่บ้าน
โอ้ยกูเหม็นเกิบนางเฒ่าเด้อสิ
บ้านฉันนะคันในนักศิดาเปิดฉันสิเอาไอ้ซาบีบีผมมาลง
ตีนกูก็คือบ่ได้เหม็นปานใด
แม่นอยู่ทางไทย
เอาของไทยมาลงโลด
เออ
คักเด้อ
ตามบีนะ
นโยบายส่วน
ไป
ของเรา
ตัวใบ
สิได้มาบ่เห็น
เนี่ย
อนุญาตของเธอ
หน้าเห็นตา
พวกคู่แฝดอยู่ไสวะ
แฟนมาอาบน้ำบ่เจ้า
เป็นเรื่องในส่วนตัว
เดี๋ยวเขาก็มาบ่
เมื่อนั่นน่ะฉันเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวสิจากซองตอนแรกน่ะ
รับซองรับซองกับแม่
มานั่งพี่แป๊บ
เอาว่าสิมารับซอง
มานั่งพี่แป๊บ
รับซองหยังอีก
โอ้ยเจ้าบ่ฮู้บ่
เออ
เอาเงินเดือนบอก
ถูกเลข
เธอถูกเลขบ่เอามาแบ่งกันเด้อจ้ะ
หกสิบล้าน
หกสิบล้าน อ่า แบ่งกันได้จักล้านหนึ่งพอสิได้รถขี่นำหมู่
เนาะ
ทีมที่นั่น
ฮอดบ่สองล้านล้านกว่า
โอ้ย
ทีมเนาะ
จักมาอิหยังดอกอันโอ้ย
มันแต่ว่าเงินขึ้นได้ได้นี่นะ เงินใน
กูเอาเขากูเอามาก็มันขึ้น
ก็พวกนี้ไปแลกมันนั่นแต่สามแสนห้าสิบสองหนึ่งตี
อืมจับจ้าจอง
ก็เงินขึ้น ร้อยละสามสิบห้า
มันน่าจะขึ้นมื้อนี้มันน่าจะขึ้นมื้อนี้กูว่ามื้อกูไปเอาเงินยังไง
ออก
สามสามสิบห้าอยู่เลย
นี่ล่ะเบิดสุขุสุคนหลังจากที่เรามาจากงานโรงเรียนกลับมานั่งเว้าเม้ามอยกัน
โอ้ อิหยังจอดเทเลอร์อยู่นี่นะ
อืม
เขาจะเตรียมล่างเลย
เหลือสามนาที นี่ตอนนั้นคือเก้าเหลือสาม
บ่ได้เว้า
หมาเจาะทะลุอยู่นี่น่ะ
อีสิ
อืมลิปสติกอ่ะอุ้ยสีนี้สวยอ่ะ
ชีกาแฟบ่
ไม่นั่นไงเขารอดอยู่นะ
เพิ่นคือบ่เก็บนะเฮ้ยเพิ่นโซ่ยังเถ่าบ่
กาแฟ
โซ่นางเถ่าบ่
เธอได้เก็บลิปสติกอำมาลาเหรอนั่นน่ะ
ไปขโมยลิปสติกอำมาลามาเหรอ
นี่ยังก็ล่ะนางงะนางงะโอ้ยกาแฟ
สีชมพูนั่นน่ะ สีชมพู
เก็บแน่
ลิปสติกสีชมพู
เจ๊เจี๊ยบ
เจ๊เจี๊ยบสนใจ
เดี๋ยวเจี๊ยบสนใจ
คือได้นะซื้อนายกับท่านทายข้างห้องน้ำเลย
สุดท้ายแล้วก็ไปตำแต่เนาะ
เห็นคนมาก็จะไปต่ำแต่งเอา
เดี๋ยวเป็นจิติดโป้ง กลุ่มถอดออกอยู่หาได้ซุปไปเอาออกโรงพยาบาลนะคะ
กูย่าอย่ามาล่าจะมาอยู่ไกลห้องน้ำเดี๋ยวมันไปก่อนหมู่อยู่อีจางฝนจะมามาตกมื้อนี้บ่
อ่า
ก็ดีแต่ว่าฝนตกจริง
หนาวติ
จำนี่ก็สิหนาว
หนาว
โอ้อยากกินต้มปลาข้อแบบตัวย่อยสดน้ำโกโก้
โอ้ย เมื่อยกันพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดกิจกรรมกะ
อยากกินต้มน้องงัว
บ่ได้เฮ็ด
บ่เมื่อยหยังเมื่อยต่อกันเขาดึงเชือกนะ
ฉันน่ะเมื่อยห้องเข้าห้องไปได้แล้วก็ปวดหัวค่ะ
เออ นางอำมาลากาไปดึงสร้อยเขานะคะ
ก็ยังแพ้
เจ้าก็ดึงขึ้นเลยค่ะ นางแบบ
เหตุการณ์ลอยเอามือดึงตัว
เออนางอินกับเด็กน้อยเลยนะแบบนางแบบจะเคยเขาจะนะดึงมันใช่ไหมจะก็ดึงขึ้นอีก
นางอยากซอยเขา เด็กน้อยก็ อันคันบ่ชนะแล้วก็หน้าลาเขาหน้าลาเขาอันเด็กน้อยก็ได้
เขาเมื่อย
มันหมดแห้งนะเฮ้ยโอ้แม่มันใจมันเปิดเลย
อ่า บ่แบบว่าเฮาบ่บ่ชนะแล้วหน้าลาเส้มแหลมอยู่
เออ
เฮ็ดแต่อีตน
เขาก็อยากสนะ
อ่า
กัสนะก็ตื่นเต้นแต่ว่า
อ่า
เออคือมื้อนั้นบักน้อยๆอันตัวทูตึกกันนะหนามันน่ะสิเบ้หายไปหอแบบมันดึงแบบเอาไปเรียบร้อยเลยนะ
ซอยนี่ อีน้อยๆว่า
ช่วยแน่
มื้อในบ้านมึงนะซอยเอานี่
ช่วยเขาดิ
โอ้ว่าซั่น
ขยันขยันอยู่ติ
ซอยบ่ได้นางซอยบ่ได้หน้าลาตาตายบัดมื้อนั้นบัดแดดๆเนาะ
เออแดดพ่อพูดนะ
อ่ะเขาห้องสิมึงบอก
เอออยู่เฮายืนอยู่
ซอยเอานี่
ช่วยเอื้อยช่วยเขานี่ช่วยเขานี่
คันแม่นว่าท่าจ้อชนะน่ะเนาะแบบว่ามันเป็นตาหัว
เออ
ที่ที่ต้องถ่ายจอเสนาได้บ่อยไทยเขา
กับ
เออ
ถ่ายกันนะเวลาหน่อยมันขึงเม็ด
มันอยาก
เออแบบ
หนาขึงมันตับ
กูทายของอย่างมาได้เลย
ใช่แบบ
ตกอ่ะ
กูตายเจ้าชนะมันก็หน่อย
กัดแก้วกัดคางแต่อะไรนะ
โอ
มัน
แบบ
้
มันอยากชนะ
ตอนตอนนั้นน่ะบ่ได้ถ่ายตอนนั้นเนาะ
นั่นเด้
หาคนที่หนาตลกที่สุด
เงินกับเบิด
เออ
บางคนมันบึกทั้งหนาทั้งตาไปเบิดใจ
เออ
สิแล้วกับเบาเละ
ช่วยเขานี่ช่วยเขาแน่อยู่ อันนี้ก็บอกโอ๊ยซอยบ่ได้
<laughs>
แล้วกะบ่แล้ว
เขาสิจับปลาบ่เฮ้ย
นี่แหละ
<laughs>
เธอบ่ได้เขาสิจับปลา
ผู้ใหญ่เขาไปซอยเฮ้ยดึงเสื้อของเขา
โอ้ยมื้ออื่นน่ะก็
ว้ายนางอำ
มันเกาะ
งานอีกแล้วเฮ้ย
มาลาเพนว่าเดี๋ยวมื้อนี้นางซอยโลดค่ะ
งานเลย
อื่นก็งานดองอีกแล้วค่ะเจสีคนงามอย่าย้อนเงินดีพี่ย้อนงานดอก
ใครอยู่บ่ฮอดสุก อย่าฮอดกูดุหลายบ่ไหวว่ะ
โอ้
สิบงานก็หาพันเลย
ใคร
กูก็นางว่าบอกทีมงานก็โอ๊ยก็บ่กล้าแล้วเนาะสิว่ามันก็
เขามาเว้าเองแต่ว่า
ปฏิบัติบ่มาเว้าอีกมื้อเดียวบ่ออก
อืมใส่หมู่
บ่ที่จริง
แบะ
บอกให้ไผสิกล้าไป
มันบ่แม่นแบบว่าสิเออมันก็แม่นอยู่แบบว่าก็พร้อมทีมงานซุมเจ้าเด้อก็มันก็บ่กล้าเราก็บ่กล้าว่าคือกันก็คือ
นะเฮ้ย
งานไผ
งานเจ๊
คันโตเข้ามาบอกเองให้ได้นอนนี่
เขาไปงานมานั่นก็เขาบอกเขา
ประสาท อืม
มือที่เขาไปเต้นนั่นน่ะ
สองศูนย์หนึ่งสองสามแปด
เอาเอา
<laughs>
นี่ยังนะ
ศูนย์สองห้า
เอากับหมานั่นด
มันมันิมันเอายังเพื่อใจ
มันคาบเกิบมันกัดเกิบแล้วเขาเอาเกิบขาดแขนใส่คอมัน
ศูนย์สองห้าห้าเจ็ด
ก็นึกนึกว่าอันโบนางสิ
สิแล้วก็บ่แล้วค่ะอันนี้ก็ได้โอ้ย
นึกว่าโบสีดำนางสิ
มื้อนี้คือสิครึ้มเบิดมื้อเบิดคืนแหละคันสิตกแรงๆเพราะอันให้อันโอ้ไอ้ทางบ่ง่าย้ก็ยังไค
โอ้ยเมื่อยเด้ มามาเอาโอ ยเจียงยำในมะขามมึงนะเอามากินนะเท้า
บ่ได้สุดได้บังคับกว่าก็กว่าไปนะ
เก็บค่ากระต่าย
มาแปะกินเบิดแล้วคนนั้นน่ะจุกข้างกระไป
อืมเจ็บแขวเสียวแขวแห้งมากเลย
บ่
บ่เออ
มึงหัวแบบ ขอนะคะขอคุณอย่าติดนะคะขอความกรุณาหลายๆนะคะ
มึงติดกูก็ติดคือกัน
ติดกันยังว่ามึงบ่ทันได้ลงกูที่นี่เสี่ยงเบิดบัตรเติมเงินไปแล้ว
โอ้ยเมื่อย
เออ
พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้า
โอ้ก็เดี๋ยวว่าช่องผู้ใด
อย่าบอกนะว่ากดใส่กดแชร์นะ
ช่องไผ่ค่ะ ก็ช่องฉันแหละ
บ่เอานะ
บอกแหวะ
บอกใหม่เด้อ
เจเจ
เขาบอกว่า
ย
คอยและนั่งตั้งนานได้กว่าถ่ายแล้วแล้ว
ฝากเจ๊เจี๊ยบเจ๊เจ้ยเทยเฒ่านะเด้อ
เจเจยเนี่ยเด้อพี่น้องฝากเจเจยเนี่ยเด้อ
เปลี่ยนชื่อใหม่เลยค่ะเจเจอ
ได้รับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะ
ได้รับใบเกียรติบัตรก็ได้สื่อสมนาคุณขนาด
เราก็งอกันเลย
เจ้เจ้ย
เจเจย
เจ๊เจ้ย
เจ้ยเด้อพี่น้องคันอีเจ้ยเทยเฒ่า
เขียนให้ชื่อฉันก็บ่ถูก
ได้นะเขาบ่ต่อให้เทยเถ่านะเจ๊เราของเขาต่อเทยเถ่านะ
เขียนชื่อฉันก็บ่ถูกคือบ่อยากรับนะ
รับก็รับก็เงินก็บ่ได้จกเองเองนะอ่ะสิว่าแนวใด
เอากระจกให้แหน่เฮ้ย
เอ้า กับลาได้ไหมแต่สิบ่ได้เว้าต่อ
เอ๊ะแต่ว่าลาผ้าจากยังบ่ได้ลา
เออก็ไล่ให้ละแล้วก็
อืม
คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ตอนนี้ก็ขอ
ซีสาวประสาทแตกนี่เด้อจ้
ก
ว่าหก
า
ดแชร์
หนาเป็ดบ่ได้กดแชร์
สวัสดีค่ะ
สบายดีเนาะ
มีแต่หมู่น่ะกดไลค์กดแชร์อยู่เมื่อยเหรอวะ